สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับวันนี้เราก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมแล้วนะครับสุดสัปดาห์นี้เรามีคลิปให้ได้ตามกัน2คลิปนะครับคลิปนี้อยู่ในซีรีส์ของ GOLD Talk เดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์ วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับมาดูถึงแนวโน้มและทิศทางราคาทองคำรวมถึงปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงว่ามีอะไรบ้างแล้วก็การเคลื่อนไหวของราคาทองคำสอดคล้องกับผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นราคาทองคำเดือนตุลาคมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีในช่วงหลังจากนี้พูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์เลยครับสวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทองคำขึ้นแรงขนาดนี้ทะลุแนวที่ทางผู้ค้าให้ไว้ปะครับ
เรียบร้อยเลยครับผม
ครับ
<laughs> นะครับ จริงๆเมื่อวานเนี่ยยังภูมิใจอยู่ว่า
ครับ
กระบวนการในการคำนวณค่าเฉลี่ยของผู้ค้าของศูนย์วิจัยทองคำเนี่ยแม่นยำมากนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยราคาสูงที่สุดก็คือ 65,300 บาท
อืมแต่วันนี้
นะครับ ตามราคาสมาคมก็เป๊ะเลยนะฮะก็คือเป็นกรอบด้านบนของ
ครับครับ
ค่าเฉลี่ย
อืมอืม
ที่ผู้ค้ารายใหญ่ให้มานะครับเป๊ะเลย
อืมฮึ
แล้วก็ตัวGold Spot เนี่ยก็มองที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 4,270 กว่าเหรียญ
นี่คือวันพฤหัสใช่ไหมครับราคา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็คือเมื่อวานนี้ปรากฏว่าตอนช่วงกลางวันก็ยังน่าภูมิใจครับคือ
อ่า อืม ครับ
ทองไทยอยู่ 65,300 บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวสปอตกลับอยู่แถวๆสัก 4,230 เหรียญโดยประมาณนะครับ
อืม
30-40 เหรียญแล้วก็ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ
ครับแต่พอมาวันศุกร์
ก็เจอคืนตื่นขึ้นมานะครับประมาณตีสี่ตีสี่กว่าๆก็
ครับ ครับ อืม
กลายเป็นว่า ทองคำเนี่ยทะลุขึ้นไปอย่างแรงเลยนะครับ
ครับอืม
ไปอยู่แถวๆสัก 4,380 เหรียญโดยประมาณนะฮะ
ครับอืม
นะครับ ส่วนทองไทยนะตอนนั้นเนี่ยคำนวณก็คงน่าจะประมาณสัก 67,000 กว่าๆก็คงใกล้เคียงกันนะครับ
อืม
ใกล้เคียงกับราคาตอนราคาปิดวันนี้นะครับ
อืม
ราคาปิดวันนี้ของสมาคมอยู่ที่
อืมฮึ
67,200 บาทนะครับ
มันคือวันศุกร์เนาะวันศุกร์67,200 บาท
ครับ ใช่ใช่ก็คือบวกขึ้นมา 2,000 บาทเลยละฮะ
อา
ตีเป็นเลขกลมๆนะครับ
อืมอ่ะก็ต้องมานั่งถามนะครับว่ามันแรงขนาดนี้มองว่ามาจากอะไรและจะไปยังไงต่อดีในมุมมองของศูนย์วิจัย
ผมก็ยังมองเรื่องเดียวนะครับ ก็คือเรื่องความเชื่อมั่นนะครับความเชื่อมั่นในทองนะครับหลายๆ
อืม ครับ
ครั้งบางทีเราอาจจะได้ยินนะครับคำของนักลงทุนหลาย ๆ ท่านของนักวิเคราะห์หลาย ๆ ท่านนะครับ เรื่องของ ความกลัวที่จะตกรถอะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับfear
อืมอืมอืม
of missing out
อืม
นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมกลับมองว่าทองคำเนี่ยนะครับเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าคนเชื่อมั่นมากมากกว่านะครับซื้อด้วยความเชื่อมั่นแต่ว่าก็ถือว่าเป็นลักษณะเดียวกันนะครับเป็นลักษณะเดียวกันเป็น
อืมอืม อืม
type เดียวกันของ fear of missing out นะครับเพียงแต่ว่าเป็นการเรียกว่าเป็นการซื้อด้วยความเชื่อมั่นก็คือเรียกว่าใช้อารมณ์เหมือนกัน
อืม ครับอืม
นะครับเพียงแต่ว่า fear of missing out เนี่ยนะครับ FOMO เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของอารมณ์ที่โอ้อยากจะซื้ออยากจะได้อยากจะกำไร
อืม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  อืม
นะครับเห็นคนอื่นกำไรอยากจะกำไรบ้างนะครับ
ครับอืม
แต่ส่วนของทองไทยเนี่ยเท่าที่ผม คุยกับ นักลงทุนหลายๆท่านนะครับเขามองเรื่องความเชื่อมั่นมากกว่า
ครับ ใช่
นะครับความเชื่อมั่นเรื่องของความเชื่อมั่นว่าแน่นอนนะครับว่า ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยควรที่จะเอาเงินเนี่ยมาพักเอาไว้ก่อน
ครับ
นะครับในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อาๆๆ
การขาดความเชื่อมั่นของ US ดอลลาร์เอง
อืมๆ อืม
นะครับมีการ shutdown นะครับแล้วก็มีการสร้างสงครามการค้าเพิ่มเติมขึ้นมานะครับรวมถึงตอกย้ำไปอีกนะครับว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้อีก
อืมอืม อืม อืมอืม
นะครับเพราะว่าเรียกว่ามรสุมรุมเร้า
อืม
นะครับว่า ตัว US ดอลลาร์เนี่ยน่าจะขาดความเชื่อมั่นไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็กลายเป็นว่าอ้าวแล้วพอ
อืม
US ดอลลาร์ขาดความเชื่อมั่นแล้วสินทรัพย์ไหนล่ะนะครับ
อืม
ที่จะให้ความเชื่อมั่นได้มากนะครับส่วนมากก็คนก็มองไปหลายๆอย่างก็ส่วนมากก็จะเป็นสินทรัพย์ที่อยู่ตรงกันข้ามถูก quote กันตรงข้ามกับ US ดอลลาร์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเงินประเทศอื่นๆนะครับหรือว่า
อืม อืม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 ครับ อืม
metal ต่างๆนะครับแน่นอนว่าทองคำเนี่ยเขานำอยู่แล้วนะครับ
อืม Silver ก็ตามมาติดๆนะ
silver ก็มานะครับ
ครับอือฮึ
silver ก็มาถ้าเกิดเราดูลึกๆจริงๆแพลตินัมก็มา
อ๋อเพชรน้ำกามาใช่ไหมครับ
ครับมาเหมือนกันหมดนะครับBTC
อืม
เองก็มานะครับแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ในช่วงวันสองวันนี้อาจจะเรียกว่าขาดความเชื่อมั่นนิดนึงนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเรียกว่า ข่าวของทางสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเนี่ยเขาสามารถที่จะไปยึดนะครับยึดตัวคริปโตนะครับ
อืม อา ของ
ของกระบวนการ
กัมพูชาใช่ไหมครับ
พวกใช่ครับครับของกระบวนการที่เป็นพวกสแกมเมอร์ได้นะครับ
อืมๆ อืม อือฮึ
ก็เรียกว่าขาดความเชื่อมั่นไปนิดนึงนะครับก็โดนเทออกมาครับ
ครับ ผมมี2คำถามอะครับไอ้อย่างของทองคำเนี่ยมัน FOMO มาแต่ว่าก็มี FOMO โดยมีปัจจัยพื้นฐานรองรับอยู่ถูกไหมครับในการฟื้นอีกประเด็นหนึ่งการ
ถูกต้องเลย ครับ
FOMO ด้วยอัตราเร่งขนาดนี้มันเยอะเกินไปไหม
ถ้า โดยปกติผมมันเยอะเกินไป
เนาะ
นะครับมันเยอะเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดเรามองว่าสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
ก็ไม่แผ่วเลยเหมือนกัน
<chuckles> ครับมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาเอออย่างวันนี้ล่าสุดมันมีปัญหาไอ้เรื่องหนี้เสียขึ้นมาอีกแล้วนะครับวันนี้
นะครับ มีเรื่องใหม่เกิดขึ้น ถูกต้องครับ
อาๆๆๆ
นะครับธนาคารเป็นหนี้เสียของเป็นธนาคารขนาดเล็กด้วยมั้งครับ
ใช่มัน
นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนเนี่ยนะครับนักลงทุนเองเนี่ยก็ไหวตัวอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ครั้งที่มีเรื่องของซับไพรม์เกิดขึ้นเขาก็ระมัดระวังตัวอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับ
อา ครับ รอบที่แล้ว Bank Run นี้ก็ดันราคาทองพุ่งกระจายเหมือนกันนะผมจำได้รอบที่แล้วถูกไหมครับใช่ไหมครับ
โอ้สุดยอดเลย ใช่ครับสุดยอดเลยทีเดียวนะครับก็โอ้ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็เลย50เหมือนกันนะครับ
เออ อือฮึมันแลดูใกล้ตัวประชาชนมากกว่าด้วยกว่าปัญหาเรื่องของสงครามการค้าเรื่องของสงครามทั่วไปอะไรต่างๆนานาด้วยซ้ำไปนะครับเรื่องของปัญหา
นะครับ
Bank Run เนี่ยถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เรียกว่าเป็นตัว
อือฮึ
bank run เนี่ยครับเป็นผลกระทบต่อความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงเลยทีเดียว
อื มอือฮึอืม
นะครับเพราะงั้นเนี่ยพอถ้ามีเรื่องที่เซนซิทีฟเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันทางการเงินนะครับ
อืมอืม
ของประเทศใดก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าประเทศนั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่าสกุลเงินของเขาอะนะครับก็จะถูกแบบเรียกว่าลดความเชื่อมั่นลงไปแรงเลยทีเดียวนะฮะ
อาๆๆลดเรตติงนะ อืมอืมอือฮึอือฮึ
ผมว่ามันเกิดขึ้นกับทุกๆประเทศไม่ใช่เฉพาะกับสหรัฐอเมริกาเพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับเขานะครับ
อืมๆ เอ๊ะคำถามหนึ่งก็ค้างคาใจเหมือนกันปัญหาหลังๆเหล่าเนี้ยมันตั้งใจให้เกิดขึ้นไหม
ผมว่า
<chuckles>
น่าจะมาจากปัจจัยพื้นฐานนะครับทางเศรษฐกิจซึ่งผมว่ามันค่อยๆโดนกัดกร่อนไปเรื่อยๆ
อืม อืม
นะครับหลังจากโควิดมาเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
อืม
นะครับการอัดฉีดเงินเข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันก็มีเรียกว่ามีช่องโหว่นะครับมีช่องโหว่
อืม
ในการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจที่เป็นลักษณะของการเรียกว่า
อืม
ลูบหน้าปะจมูกนะครับจะเรียกแบบนั้นก็ได้นะครับก็คือเรียกว่า
ครับ อืม
เอาตรงนี้มาปิดตรงนั้นเอาตรงนั้นมาปิดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันก็แน่นอนว่ามันก็ไม่สามารถที่จะปิดช่องโหว่ไปได้หมดก็จะมีลักษณะของ
อืม
ปัญหาที่มันถูกซ่อนเอาไว้นะครับ
อืม
และยิ่งดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูง
อือฮึๆ
นะครับการค้าชะงักงันนะครับมีการซ้ำเติมด้วยสงครามการค้าเข้าไปอีก
อืม ครับ
นะครับสภาพเงินเฟ้ออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อยๆค่อยๆปะทุออกมาเรื่อยๆครับผมว่า
<chuckles> ครับ คือความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็วิริศนะผมมองเอ๊ะทำไมแลดูเหมือนเขาไม่อยากแก้ปัญหาเลยเนาะไอ้อย่างเรื่องง่ายๆ <chuckles> อย่างเรื่องของ government shutdown เนี่ยอ่ะคุณยอมอ่อนเขานิดนึงเพื่อให้มันรันต่อไปได้แต่ดูเหมือนเขาพยายามจะยื้อพยายามจะแบบไม่พยายามจะตกลงอ่ะผมมีความคิดลึกๆของผมนะผมเลยพยายามลองถามดรภูริศเองเอ๊ะมีไอเดียแบบนี้หรือเปล่า
ผม จริงจริงจริง จริงๆมุมมองของผมนะครับผมถือว่านโยบายของท่านทรัมป์เองเนี่ย
อ่าอ่า
ค่อนข้างที่จะพยายามจะแก้ปัญหาหนี้ของสหรัฐอเมริกา
อ่า อ่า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 
นะครับ คือการมีหนี้ในระดับสูงเนี่ยผมว่าวิธีที่จะสามารถแก้ได้นะครับหนึ่งก็คือการเพิ่มรายได้
อ่า ครับ อ่าเพิ่มรายได้อืม
นะครับสองก็คือลดรายจ่าย
ลดรายจ่ายครับอืม
เขาทำทั้งคู่เลยนะครับเขาเพิ่มรายได้โดยการที่แน่นอนว่าการเพิ่มรายได้ของรัฐคืออะไรก็คือต้องเพิ่มภาษี
อืมอืมอืม อ่า เก็บภาษี อืม
แต่ปัญหาคือการขึ้นภาษีกับฐานเสียงมันไม่ดีแน่
อืม อ่าโอเคเข้าใจครับ
นะครับก็เลยต้องเป็นลักษณะของการที่ไปขึ้นภาษีกับคู่ค้านะครับก็เรียกว่าเป็นการขึ้นภาษีทางอ้อม
อืม อืม <chuckles> อืมอืมอืม
นะครับเพื่อให้ได้เงินเข้ามาเพื่อลดปริมาณหนี้ของเขา
แต่มันก็งูกินหางนะครับถูกไหมพอถ้าเกิดเราไปขึ้นภาษีสินค้านำเข้าขึ้นมาสูงขึ้นก็คือประชาชนก็ต้องแบกรับเรื่องของราคาสินค้าที่ต้องเพิ่มขึ้นเหมือนกันถูกไหมครับ
นะ ใช่ ใช่จากอันนี้แหละครับก็คือเขาต้องการที่จะขึ้นภาษีทางอ้อมนะครับก็คือต้องการที่จะแก้เรื่องหนี้นะครับส่วนการลดรายจ่ายก็เช่นเดียวกันพอเกิด
อืม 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 อืมอืมอืม
government shutdown เขาทำแบบนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้ว
อ่าใช่
แล้วยาวนานด้วยนะครับเพราะมีการต่อรองกันนะครับเสมอก็คือรอบนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะไล่
อืม อืม
พนักงาน
อืมอืมอืม
นะครับก็คือจะล
อืม
ดกำลังพลลง
ใช่
นะครับจำนวนมากนี่ก็คือการลดรายจ่ายนั่นเอง
ครับ อืม นี่ดีนะครับที่อีลอนมัสออกไปก่อนนะถ้าอีลอนยังอยู่นี่ผมว่า โอ้น่าจะลดไปเป็นแสนคนเลยนะดรวิวฤทธิ์ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะ
เพราะแกตอนแรกที่แกเข้ามานี่คือแกเป้าหมายแรกแกเลยนะคือเอาพนักงานก็คือแบบดีแบบ resize ขนาดขององค์กร
ใช่ใช่
ของรัฐบาลลงอะไรเงี้ยถูกไหม
ผมว่าจุดนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่พยายามที่จะแก้เรื่องหนี้นะครับบังเอิญว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อืมอืมอืม
มันทำให้สะท้อนภาพออกมาว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันน่าจะไม่ดีแน่ๆนะครับมันก็เลยทำให้ตั้งแต่เกิดสงครามการค้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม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  อืม
ทองคำเนี่ยถูกพาขึ้นมานะครับราคาจาก
ครับ
sideway อยู่ดีๆช่วงต้นปีนะครับ
อืม อืม
ก็ถูก sideway ขึ้นมาตอนนั้นที่เราบอกว่าโอ้โหไม่ยากนะที่มันจะขึ้นมาระดับ
ใช่ใช่
50,000 กว่าเหมือนกับ
ใช่ครับอืม
โป้งเดียวเลยนะครับก็บวกประมาณ 30% โดยประมาณ
อืม
นะครับรอบนี้ก็มาอีก 30 ละ
นี่คือเกินค่ามาตรฐานไปเยอะมากเลยนะครับ
เกินค่ามาตรฐานเยอะอันนี้ถือว่าถ้าในรอบ10 ปีนะครับถ้าในรอบ10 ปีเนี่ยผมว่าสูงที่สุด
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเท่าที่เรา
ครั้งสุดท้ายจำได้ไหมครับปีไหน
โอ้ครั้งสุดท้ายน่าจะต้องช่วงที่เกิดซับไพรม์นะครับซับไพรม์ก็จะต้องถอยไปประมาณสักปี
อ๋อ อืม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 
2008 2009 แถวๆนั้นแล้วครับ
โอ้ เยอะมากเลยนะไกลมากเลยนะครับ
นะครับ นะครับใช่แต่ณตอนนี้เองเนี่ยผมว่าใน10 ปีหลังเนี่ยนะครับเท่าที่เรา
อืม
เช็คข้อมูลดูเนี่ยราคาทองคำจะสวิงประมาณโดยเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน
อืม
25%
โอ้
นะครับโดยที่มีช่วง3 ปี 4 ปีหลังจากปี
อืม
2022 ก็คือหลังจากยูเครนนะครับโดนทางรัสเซียเนี่ยนะครับรัสเซียเองก็โดน
ครับ อารัสเซียถล่ม
sanction นะครับโดยการยึดเงินทุนสำรองที่เป็น US ดอลลาร์
อืมอืม อาๆครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมันมีแรงเร่งครับก็คือ ธนาคารกลางของทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดีย
อืม อืม ครับ
นะครับตุรกีนะครับเหล่านี้เนี่ยนะครับโปแลนด์พวกนี้นะครับก็เป็นประเทศที่
อืม อืม
เรียกว่าซื้อทองนะครับเป็น
ซื้อทองคำ อืม
ทุนสำรองเยอะเลยทีเดียวนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็แน่นอนผมคิดว่าเขาก็คงระมัดระวังเรื่องของการที่จะเป็น ข้อขัดแย้งกับทางสหรัฐอเมริกากับทางประเทศทางตะวันตก
อืม อืมอืม
นะครับเพราะงั้นเขาก็ต้องกลัวอยู่แล้วว่าแน่นอนเดี๋ยวถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยจะมีการไป sanction กันไปสามารถที่จะไป freeze ตัวเงินทุนสำรองได้อะไรแบบนั้นนะครับ
อืม นี่ผมดรวิผมยังคิดนะบอกโอ้ถ้าเกิดว่าประธานเฟดเป็นคนของคุณทรัมป์นะผมว่าปัญหามันจะแบบโอ้โหคิดไม่ออกเลยนะว่าจะออกมาเป็นไงนี่ยังมีประธานเจอโรมพาวเวลคอยคานเรื่องของการลดดอกเบี้ยเรื่องของการคุมดอกเบี้ยอยู่นะถ้าเกิดว่าแบบโอ้โหเป็นคนของคุณทรัมป์ที่แบบเดินตามคุณทรัมป์ทั้งหมดผมว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับ ผมว่าเขาก็คงจะต้องลดดอกเบี้ยแรงนะครับตามสไตล์ก็คือ
อืมอืมอืม
คงพยายามลักษณะอย่างนั้นก็คือเก็บภาษีเยอะๆแต่ว่าก็ลดดอกเบี้ยลงอะไรแบบนั้นนะครับ
ครับ อืมโอเคย้อนกลับมาทองคำดีกว่าถ้ามันเร่งขึ้นขนาดนี้นักลงทุนควรทำตัวยังไงดีครับแนะนำนิดนึงครับ
ครับ ผมว่าณตอนนี้เนี่ยจริงๆค่อนข้างต้องระมัดระวัง
อืม
นะครับต้องระมัดระวังทีเดียวนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเรามองว่าการเป็นโฟโม่เนี่ยการซื้อด้วยความกลัวการซื้อด้วยอารมณ์
อืมอืม
นะครับด้วย emotion เนี่ยผมว่า มันเดายาก
อืม
นะครับว่าจะ
ไปยังไงเนาะ
ไปจบที่ไหนนะครับ
อืมๆๆ
เพียงแต่ว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่นักลงทุนควรจะต้องทำคือจับตาดูนะครับจับตาดูเรื่องของ
ครับ
ข่าวบวกกับ
อืม
ดอลลาร์สหรัฐข่าวบวกกับเศรษฐกิจสหรัฐข่าวบวกกับสันติภาพ
อือๆๆๆๆ อืม
นะครับก็คือเรียกว่าเป็นข่าวร้ายของทอง
ครับอืมๆ
นะครับ ข่าวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับการเปิดนะครับรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
นะครับเปิดการทำการของ ทางรัฐบาลสหรัฐอีกครั้งหนึ่งแบบนั้นนะครับการเจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันเพื่อให้สามารถเปิดทำงานได้
อืม อืม ไม่ใช่อืม
นะครับพวกนี้ต้องจับตาดูนะครับแล้วก็ดูเพื่อนๆนะครับดูเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเอ๊ะแล้ว
อืม อืม
metal อื่นเป็นยังไงมั่งยังแรงเหมือนกันไหม
อืมอืม ครับอืม
BTC นะครับอย่างที่
อืม
BTC โดนขายออกปรากฏทองกลับบวกขึ้นอีกนะครับ
อืม แบบบวกขึ้นอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่า เรียกว่าลดคู่ต่อสู้ไปได้คนหนึ่ง
อืม <chuckles> ครับอืม
สินทรัพย์นะครับก็คือ BTC โดนเทนะครับถ้า
อืม
BTC ฟื้นไม่แน่ทองอาจจะโดนเทคืนก็ได้
โอ้แต่ตอนเวลาเขาฟื้นเขาก็ฟื้นแรงเหมือนกันนะครับ BTC อะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นคงต้องจับตาดูแล้วก็รอบคอบนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพยายามบริหารความเสี่ยงของตัวเราเอง
อือฮึ อืม อืม อืมอืม
นะครับว่าเรารับความเสี่ยงขนาดไหน
อืม
นะครับแต่ผมค่อนข้างที่จะชื่นใจกับนักลงทุนไทยอย่างหนึ่งตอนนี้
<chuckles> ครับอือฮึ
นะครับคือเขาซื้อนะครับเพราะเขาอยากนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าเขาอยากที่จะเป็นเจ้าของทองคำจริงๆคือเขาซื้อคือมันจะมี
อืม อืมอืม อืมอืม
trader
อาเข้าใจครับ
นะครับ trader กับ
อืม
owner
อาๆๆ
นะครับตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอยากเป็น owner
อืมสัดส่วนเท่าไรพอจะประเมินได้ไหมครับ
โอ้ผมว่าตอนนี้นักลงทุนที่อยากเป็น owner น่าจะ 70% บวกๆเลยนะครับ
อืมก็คือทุกคนเห็นปัญหาว่าข้างหน้ายังมีอีกยาวไกลใช่ไหมอย่างงี้
ถูกต้องเพราะว่าเขาเชื่อมั่นมากนะครับ
อือฮึ
แล้วก็หนึ่งก็คือมีความเชื่อมั่นในสินทรัพย์สองก็คือ เรียกว่าระมัดระวังนะครับไอ้เรื่องของการเสื่อมค่าของค่าเงิน
อือฮึ อาเข้าใจครับอือฮึ
นะครับของ fiat money
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นหลักที่เขาอยากจะเป็น owner ของ
อืม
ทองคำนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูเขาก็จะซื้อแล้วก็เอาของกลับบ้าน
อืม อืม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 อือฮึ
ครับ
แต่ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็น trader นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดปล่อยออกไปจะซื้อกลับเข้าใหม่นี่แบบต้องเติม <chuckles> มันไม่สามารถ
แต่จริงๆ เราเห็น trader
เอากำไรมาซื้อได้เลยนะครับ
ครับเราเห็น trader อยู่อันหนึ่งนะครับก็คือจะสังเกตดูเนี่ยในช่วง
อาๆๆๆ
2-3 วีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ทองคำมีลงแรงเหมือนกัน
อาใช่
นะฮะลงเพียง100 เหรียญมีนะครับ 2-3 ครั้งเลย
อา อาๆ
นะครับมันเหมือนกับเป็นการต่อสู้กันระหว่าง trader กับ owner
อืมๆเข้าใจครับ
ปรากฏว่า owner ชนะ
ชนะอืม
นะครับพอชนะก็เลยกลายเป็นว่าลงไปเท่าไหร่ขึ้นกลับมาเท่านั้นนะครับพอขึ้นกลับมาเท่านั้นปั๊บ
อื มๆๆ
trader ก็ต้อง follow buy ต่อไปอีก
อาโอเค
นะครับก็เป็นตอนๆขึ้นไปอย่างนั้นอีก
<chuckles> ครับๆอืม
ครับก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ทุกวันนี้
เพราะ อะตอนนี้คือก็ยังคงเดิมแหละยรอย่อซื้อพอจะประเมินแนวรับแนวต้านไหวอีกไหมครับตอนนี้
ณตอนนี้จริงๆผมมองแถวๆสักตัวแนวต้านของศูนย์วิจัย
อืมๆ
มันน่าจะเป็นแนวรับแล้วล่ะนะครับแถวๆสัก
อาเท่าไรครับ
4,280
อืมฮึก็สวยนะครับ
ซึ่งก็ทดสอบไปแล้วเมื่อเช้า
ครับเอาอยู่นะ
นะครับทดสอบไปแล้วนะครับเอาอยู่แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาตอนนี้กำลังพยายามจะหาทางว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
อือฮึ อืม ครับ
นะครับก
เป้าข้างหน้าเท่าไหร่ครับ
็ เป้าข้างหน้าผมว่าณตอนนี้คงต้องจริงๆผมส่วนตัวผมคิดว่า
3,500เลยไหม
3,400 ควรจะพอแต่ว่า
<laughs> ครับ
แถวๆสักผมต้องพูดสิต้อง 4,500
4,500 อือฮึ
ต้อง 4,300
อืม
4,380 นะครับแล้วก็พอลงมาก็ต้องรอรับที่
อือฮึ
4,280 นะครับ 100 เหรียญจากไฮเดิมสังเกตดูนะฮะ100
อือฮึอือ
เหรียญ
อือฮึอือฮึ
นะครับนี่ครั้งที่3ละ
อือฮึ
นะครับลงมาเท่าไหร่ก็กำลังอันนี้ขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับพยายามจะไปต่อแล้วก็รอบนี้คงจะต้องมองแถวๆ
ครับ อืม
4,450 ถึง 4,500
อืมโอเคทองไทยแล้วครับ
นะครับทองไทยคงณตอนนี้โห 67,000
อืม
หน้าก็คงต้องดูแถวๆสักผมคิดว่าเอาสัก
68,000ไหมครับ
70,000
ครับได้ครับโอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณดร.พิบูลฤทธิ์วิรผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งดร.พิบูลฤทธิ์มอง 5 ปัจจัยสำคัญนะครับที่ผลักดันให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่เชื่อมั่นในสกุลเงินดอลลาร์เรื่องของการปรับลดนโยบายดอกเบี้ยของเฟดเรื่องของความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของสงครามการค้าแล้วก็เรื่องของ US Government Shutdown ดังนั้นหากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งคลี่คลายลงไปนะครับก็จะเป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำพักฐานลงมาได้เช่นเดียวกันแต่หลายๆคนยังมองว่าหลายๆปัญหาอาจจะต้องกินระยะเวลาไปอีกนานดังนั้นก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวทองคำว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันความเสี่ยงได้แล้วก็พยายามที่จะเก็บสะสมทองคำเพิ่มมากขึ้นแต่ว่านักลงทุนเองก็ต้องมีการวางแผนด้วยความระมัดระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าราคาทองคำในช่วงนี้ถือว่าเคลื่อนไหวผันผวนรุนแรงเลยทีเดียวนี่คือข้อมูลที่GoldAroundหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ